สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เดือนสิงหาคมแล้ว องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีภารกิจสำคัญประการหนึ่งก็คือการจัดทำข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ที่จะต้องให้เสร็จลุล่วง เพื่อที่จะนำมาใช้ให้ทันในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ก็อยากจะฝากแนวทางการดำเนินงานจัดทำข้อบัญญัติไว้นะครับ ซึ่งเราจะต้องทำให้ถูกต้องตามรูปแบบตามขั้นตอน และวิธีการอันเป็นสาระสำคัญที่กฎหมาย และก็ระเบียบกระทรวงมหาดไทยกำหนดไว้นะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่การเสนอการจัดทำร่างข้อบัญญัติงบประมาณ ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องรวบรวมรายรับประมาณการรายรับรายจ่าย หน่วยงานคลังต้องจัดทำรายงานการเงินสถิติต่างๆที่เกี่ยวข้อง ให้เจ้าหน้าที่งบประมาณคือปลัดได้ตรวจสอบพิจารณาแก้ไข แล้วจัดทำร่างข้อบัญญัติ เสนอให้ผู้บริหารถิ่นคือนายกอนุมัติ แล้วนำเสนอต่อสภานะครับ ก็ข้อบัญญัติก็ทำให้ถูกต้องอยู่ในขอบอำนาจหน้าที่นะครับ อยู่ในแผนนะครับ มีความเหมาะสมแก้ไขปัญหาของท้องถิ่นได้นะครับ ในส่วนของประธานสภาก็มีหน้าที่ตรวจสอบร่างข้อบัญญัติ เสนอมาถูกต้องตามรูปแบบขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดไหม ตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดไหม ถ้าไม่ ถ้าไม่เป็นไปตามระยะเวลาต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ สภาเองก็มีหน้าที่พิจารณาต้องพิจารณาให้ถูกต้องด้วยนะครับ ซึ่งเรามีวาระการพิจารณาสามวาระ คือวาระแรกก็คือรับหลักการก็พิจารณาในภาพรวมของร่างข้อบัญญัติ พิจารณาถึงความจำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายฉบับนี้นะครับ ภาพรวมส่วนใหญ่ดีแล้วหรือยัง เนื้อหาเป็นยังไงบ้างใช้ได้ไหมนะครับ จากนั้นเราก็พิจารณาในวาระที่สองเรื่องของการแปรยติ ซึ่งก็จะมาพิจารณาในรายละเอียด แก้ไขในสิ่งที่มันยังบกพร่องจากวาระหลักการให้มันถูกต้องสมบูรณ์ที่สุด เหมาะสมที่สุดนะครับ โดยวิธีกระบวนการแปรยติ ทั้งในชั้นคณะกรรมการแปรยติ ในชั้นสภาก็ดูกฎหมายว่าเขาให้ทำอย่างไร ทำให้ถูกต้อง ชั้นที่สามให้ความเห็นชอบ อันนี้เราก็พิจารณาใหม่ทั้งหมดว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะครับ ศึกษารายละเอียดให้ดีนะครับ เพื่อให้กฎหมายคือข้อบัญญัติท้องถิ่นออกมามีความถูกต้องเหมาะสมสามารถนำมาใช้บังคับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในชั้นของการเห็นชอบความเห็นชอบ โดยผู้กำกับดูแลก็มีขั้นตอนการเสนอการพิจารณาต่างๆเอาไว้ก็ตรวจสอบจากกฎหมายนะครับ ผู้ว่าท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอท่านต้องท่านต้องพิจารณาให้เสร็จภายใน สิบห้า วันนะครับ ถ้าไม่เสร็จภายในกำหนดก็ถือว่าให้ความเห็นชอบ ก็ดูขั้นตอนกระบวนการเท่าที่เราสามารถตรวจสอบได้ ดูเนื้อหามีความเหมาะสมไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนคร่าวๆที่อยากจะขอให้เราตรวจสอบพิจารณาทำให้ถูกต้องนะครับ อย่างปีที่แล้ว ในปีที่แล้วการจัดทำข้อบัญญัติก็ในภาพรวมเป็นไปโดยดีนะครับ แต่ก็มีบางแห่งที่มีปัญหานะครับ แต่ปัญหา ก็อาจจะเกิดจากความพลั้งเผลอ นะครับ รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ ไม่สามารถ ไม่ทำตามระเบียบที่กฎหมายกำหนด นะครับ โดยเฉพาะมีบางแห่งซึ่ง เกิดไม่รับหลักการของร่างข้อบัญญัติ และในการพิจารณาของสภามีข้อบกพร่อง ไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบ ทำให้สภาไม่สามารถพิจารณาให้เสร็จภายใน สามสิบ วัน นำไปสู่การยุบสภาในปีที่แล้ว ซึ่งก็เป็นผลจากการที่เราไม่ศึกษาระเบียบ เพราะฉะนั้นทุกฝ่าย ผู้กำกับดูแลในส่วนของผู้กำกับดูแลในส่วนของ ผู้ปฏิบัติก็คงจะต้อง ทำความเข้าใจทำการศึกษาแล้วก็คำนึงถึงการปฏิบัติตามระเบียบให้ถูกต้อง ก็อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับการจัดทำข้อบัญญัติงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เพื่อที่ให้ข้อบัญญัติของเราออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ ก็ขอขอบคุณครับ